Robux หรอ ซุ่มดีกว่า ฮะ ได้ไง อ๋อ เรามีวิธี ได้ละ ไปหากอลุ่มดีกว่า
เธอสนใจเข้ากลุ่มฉันไหม
เข้าสิ
โอเคเดี๋ยวฉันดึงเข้ากลุ่มนะ
โอเคจ้า
เมื่อไรโซเฟียจะมาเนี่ย
นี่ทุกคนฉันขอเอาเพื่อนเข้ากลุ่มนะ
ไม่เอา
ได้
Sophia one hundred sixty-three at Maya one three four five three three.
สวัสดีทุกคน ฉันชื่อมาเฟีย อายุ สิบแปด
สวัสดีฉันชื่อโซเฟียอายุ สิบเก้า
สวัสดีฉันชื่ออากิอายุสิบแปด
สวัสดีครับผมชื่อลีโออายุ สิบเก้า
สวัสดีฉันชื่อผิงอายุสิบเจ็ด
สวัสดีครับผมชื่อฟิลอายุสิบเก้า
นี่ทุกคนได้กี่ Robux หรอ
ฉันได้ เก้าร้อย โร
ฉันได้ห้าร้อยโร
ผมได้ หนึ่งพัน โร
ผมได้หนึ่งร้อยโร
ส่วนฉันได้
ฉันได้ Infinity
นี่พิงค์เธอจะพูดแทรกมาเฟียทำไม
เออโทษ
จะพูดดีๆ หรือจะพูดด้วยน้ำตา
เออ ฉันขอโทษ
ฉันได้ Infinity
เดี๋ยวมันจะมี Robux infinity สองคนไม่ได้
อีมาเฟียมันโกหก
พอพอไปเล่น map อีเวทกัน
เคเคในเกม
โอ้ย ลีโอคะ ช่วยหนูหน่อยอ้อ
ผมไม่ชุบหรอก
ทำไมลีโอไม่ชุบหนูเลยอ่ะ ไปชุบแกมาเฟียทำไม
ให้โอกาสพูดอีกหนึ่งครั้ง
ขอโทษ
นี่ทุกคนมาบ้านฉันไหม พอดีพ่อแม่ฉันไม่อยู่
โอเค
ห้าใจต่อครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ